สวัสดีครับเอื้อยจากทางบาเรนสวัสดีค่ะคุณณัฐพลค่ะอย่าลืมไปดูนะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะบาเรนวันที่27นะคะ ทางบาเรนจ๋าวันที่27นะจ๊ะผู้ใหญ่บ้านจะไป อย่าลืมนะจ๊ะโฆษณาหน่อยอย่าลืมซื้อบัตรผู้ใหญ่บ้านเด้อบาเรน <laughs> ผอ.ใช้พาสวีเดนเข้าไทยแทนไหมในฐานะคนต่างชาติ เข้าไปก็โดนจับเพราะว่ามันลิงก์กันค่ะมันลิงก์กันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือไม่ต้องกลับไทยแต่ว่าไปประเทศอื่นก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ อย่าบอกเดี๋ยวแก้ต่างค่ะ <laughs> วันนี้ทันเมื่อวานหายเฉย ถูก รอวันข่าวดีรอเลยโลกใบนี้มีตั้งหลายประเทศที่เราอยากไปสักทีแหละพอ ไม่ได้กลับไทยก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่ แม่ขาผอ.ก้าวเข้ามาตรงนี้นะคะผอ.บอก FC ตลอดว่าผอ.เนี่ยคิดมาเสมอว่าวันนี้มันต้องเกิดขึ้น การที่ผอ.ไม่ได้กลับไทย10 ปีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผอ.เตรียมใจมาแล้วนะคะแม่ค่ะผอ.รู้ว่า เล่นกับเรื่องนี้มันต้องเจออะไรบ้างนะคะแล้วผอ.รู้แล้วว่ามันต้องเจออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไม่ได้กลับไทย10 ปีเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิตผอ.เลยนะแม่นะมันไม่ได้ส่งผลนะคะคิดดูนะคะดิวอริสรานะคะโดนคดีฉ้อโกงนะคะตอนนี้ยังอยู่ประเทศไต้หวันค่ะนางก็ใช้ชีวิตของนางปกติค่ะ เนาะถามว่ามีใครมาเอานางกลับไทยได้ไหมก็ไม่ได้ค่ะ ขนาดพ่อนางตุยนางยังไม่กลับเลยค่ะ โอเคป่ะ พอนั่งตุยเด้นางว่ากลับอยู่ เพราะอะไรถ้ากลับมาก็โดนจับไง เพราะฉะนั้น มึงจะมาแบบพูดว่าอุ้ยเดี๋ยว โอ้ เห็นแล้วขำ มีผอ.เอามันลงคนเดียวนอกนั้นทนความด้านของนางบ่ไหว มาโดนละติเกือบเดี๋ยวสักหน่อยจะครึ่งชั่วโมงแล้วแม่ ในนี้มีใครเห็นที่นางโพสต์สตอ รี่ตัดพ้อตัวเองโง่ไหมคะเห็นอยู่ค่ะเห็นอยู่ค่ะนางลบไปแล้วเห็นอยู่ มาหลอกเอื่อยแน่เอื่อยมันโง่ คุกคุกคุกพอของแท้จัดไปพอบอกเลยถ้ามันไม่เข้าคุกไม่ใช่อีเลดี้ค่ะ วันนี้งอนผอนะเพราะเมี่ยงหมูเอามายั่วกลางคืน <laughs> เอาสั่งติล่ะสั่งแก๊บติล่ะแม่ เรียกผอ.ได้เต็มปากด้วยความเคารพและศรัทธาเป็นผู้นำจิตวิญญาณยายขอบคุณค่ะแม่แมรี่ค่ะ
หาเพลงมาเลยจ้ะ
พอมีเรื่องอะไรกันครับโอ้ยหลายเรื่องโพดผอ.ไม่ต้องลงรายละเอียดค่ะเดี๋ยวกระทบต่อรูปคดีคนถามกระถามค่ะรอฟังเอาเมื่อถึงเวลาผอ.แจ้ง FC แน่นอนใช่ผอ.แจ้งแน่นอนค่ะแม่ค่ะ หงายทวนเหมือน เคยว่าคนอื่นเหรอจ๊ะ โอ๊ย ไม่หงายงานเนี้ย หงายก็หงายค่ะ จะมาแซะว่าฉันว่า AB เหรอ ตลก ตลกจ้ะตลก ทุกวันเนี้ยเขาดีกันแล้วนะ มึงหงายทวนบ่ล่ะ ทุกวันนี้เขาดีกันแล้วนะมึง มีอะไรอีกไหม ทุกวันนี้เขาดีกันแล้วนะ ดีไม่ดีกูจะไปอยู่ในซีนกับเขาด้วย นะมึงรอดูเลยจ้ะ ไฟ ถ้าโดนจริงๆพ่อสามารถรับลูกไปดูแล รอได้ใช่ไหมคะได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าแม่เนี่ยติดคุก ลูกต้องไปอยู่กับพ่อค่ะ เข้าคุกนางก็คงบ่เหงาเพราะนางเป็นแม่ทัพที่นั่นแน่นอน ไปเรื่องอื่นพออย่าให้มันรู้เรื่อง ใช่ค่ะ คดียอมความได้จ้าอ๋อคดีอาญายอมความไม่ได้จ้า นะคะคดีอาญายอมความไม่ได้จ้ามันอยู่ที่ฉันจ้ะฉันจะยอมหรือไม่ยอมถ้าฉันไม่ยอมก็คือไม่ยอมจ้ะแค่นั้นแหละ Put your eyes yep your eyes your case so small racing custom ใช่แม่ลิน เคสหนูมันเป็นอะไรที่แบบ เสียเวลา นะคะ ขนาดทักษิณยังไม่เห็นมีใครไปตามจับได้เลยตอนนี้หนีออกนอกประเทศ <laughs> ก็อย่างที่บอกไงวันนี้ดีใจที่ไม่หลับหลังจากหายไปหลายวันโอ้ อันนี้ดีที่อันนี้ที่ปะติ๋ว ที่หลังหลัก เพื่อนหนีจง เข้าไทยยังใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายที่ประเทศไทยอย่าง สวัสดีผอ.เห็นผอ.กินมื้อนี้อยากเลยใช่ไหมขอบคุณแม่สุวิมลนะคะ290 ล้านค่ะ ยายป้าคนนั้นอยู่ประเทศอะไรผอ.ที่ด่าแต่เจ้าอุ้ยผอ.ไม่ได้ไปดูเลยว่านางอยู่ประเทศไหนแม่ ขอบคุณค่ะคุณแม่คนไทยไกลบ้านนะคะ200 ล้าน ปอนด์นะคะ คน งานนี้คนที่ฟ้องคนต่างประเทศทนายรวยไม่รู้จะเรียกเท่าไหร่ทั้งที่ยากมากมันโง่ค่ะ บอกแค่นี้แหละมาจ้าเข้าห้องสายจ้าลูกพอไม่เป็นไรค่ะแม่ค่ะถ้าเขาโดนจริงๆพ่อก็สามารถรับลูกไปดูแลต่อได้เลยใช่ไหมคะได้เลยค่ะ ไปยื่นเรื่องต่อศาลปกครองนะคะหรือศาลเยาวชนแม่ศาลเยาวชนนะคะ ว่าแม่เนี่ยถูกคดีแล้วก็ต้องการเอาลูกเนี่ยมา มาเลี้ยง เพราะว่า ลูก เพราะว่าเขาคือพ่อไงเขาคือพ่อ นะคะเขาคือพ่อเขามีสิทธิ์อยู่แล้วอีแขวไม่มีสิทธิ์ค่ะ ดิวอริสราโดนคดีฉ้อโกงยังไม่เครียดเลยพ่อตุยนางก็ไม่ได้กลับก็นั่นไง เขาก็ใช้ชีวิตปกติ อะไรของมันวันที่4กับวันที่7แถมวันที่14อีกเดือนนี้มันขยันขึ้นศาลเหลือเกินโอ้ยขยันจ้ะ แม่นับถือหัวใจของผอ.สุดยอดเลยคนสวยของแม่ กราบขอบพระคุณค่ะแม่ค่ะ บางคนบอกเข้าใจว่าเป็นอย่างคืออยากน้ำเขาแท้ ก็ ถ้ามันไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะอธิบายไงคนเรามันรักมันชอบต่างกันมันบ้าต่างกัน ก็เหมือนเวลามันบ้าควายอะค่ะยกตัวอย่างนะคะเวลามันบ้าควายอะค่ะมันก็จะทำทุกอย่างเพื่อควายอะค่ะ แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าอีห่ามึงไปบ้าอะไรนักหนาฟิลประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นแม่ มึงก็แม่เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้มึงก็ไปบ้านั่นแหละก็ประมาณนั้นนะแม่ ตั้งแต่นางมีผัวเด็กเข้ามาในชีวิตนางมีแต่เรื่อง กว่าตอนเกิดแรกๆอีกเรื่องเยอะมากแม่ คดีหมิ่นธรรมดาไม่ค่อยมีหมายจับหรอกค่ะถ้ายื่นต่อศาล ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนอกจากหมิ่นเจ้าอันนี้เราถามคนที่ศาลมา มันเป็นขบวนการของศาลไงแม่ว่าถ้า จำเลยไม่ได้ไปศาลเพราะว่าทนาย คือมันจำเลยไม่ได้ไปศาลใช่ไหมมันก็ กระบวนการศาลมันก็เดินต่อไม่ได้แค่นั้นแหละมันเดินต่อไม่ได้แล้วเดินต่อไม่ได้แล้วทำไง ศาลก็ต้องจำหน่ายคดี ก็ ศาลจำหน่ายคดีก็มันก็มีแค่นั้นน่ะ